สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณหม่อมก็มาแบ่งปันนะคะสำหรับนะคะผู้หญิงนะคะที่หมดประจำเดือนหรือเข้าสู่วัยทองนะคะจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะคนที่เข้าสู่วัยทองหรือหมดประจำเดือนหรือตัดรังไข่หรือทำหมัน หรือมีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวใจสั่นนอนไม่หลับวูบวูบวับวาบเหงื่อออกเวลากลางคืนหนาวในอกนะคะหรือว่าช่องคลอดแห้งนะคะไม่มีความชุ่มชื้นเลยทั้งเรื่องมดลูกและเรื่องผิวพรรณนะคะวันนี้นะคะคุณหม่อมก็มาเอาใจสำหรับคนที่ก้าวเข้าสู่วัยทองหรือคนที่กำลังเริ่มจะมีอาการดังกล่าวนี้นะคะ วันนี้นะคะจะมีผลิตภัณฑ์ที่สำหรับ ท่านผู้หญิงที่มีอาการดังกล่าวนี้เลยนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ ฟาร์มาล่าเฮิร์บทูถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะชื่อยาสตรีเบอร์สอง นะคะตอนนี้คุณหมอเปลี่ยนเป็นฟาร์มาล่าเฮิร์บทูเหมาะสำหรับคนที่หมดประจำเดือนนะคะหรือก้าวเข้าสู่วัยทองมีอารมณ์ที่คุณหมอได้พูดไปตั้งแต่ต้นนะคะอาการทั้งหลายเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้ท่านผู้หญิงทุกคนที่มีอาการเหล่านี้มีสภาวะจิตตกด้วยนะคะ แล้วนอนไม่หลับหลับไม่ลึกนะคะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะแล้วจะทำให้ทุกอย่างระบบเลือดในร่างกายของเขาเปลี่ยนไปเลย เกิดมาจากฮอร์โมนเอสโตรเจนเขาน้อยลง นะคะนอกจากเกี่ยวกับผิวพรรณไม่พอนะคะจะมีเรื่องกระดูกพรุนเจ็บเข่าเจ็บข้อตามมาอีกนะคะ แล้วนะคะกลุ่มเหล่านี้ก็พยายามที่จะไปหาคุณหมอคุณหมอก็ถ้าที่สุดแล้วคุณหมอจะให้ทานเป็นฮอร์โมนฮอร์โมนก็คือเคมีนั่นเองแต่คุณหมอก็ไม่ได้จัดให้กับทุกๆคนนะยกเว้นคนคนนั้นที่เขามีอาการหนักๆนะคะทางคุณหมอท่านถึงจะจัดให้ฮอร์โมนให้ทานแต่ก็ไม่ให้ทานนานนะคะเพราะว่ากินนานๆก็เป็นบ่อกเกิดของมะเร็งนั่นเองนะคะแต่ว่าใครนะคะที่เริ่มมีอาการดังกล่าวท่านอย่ารอเลยนะคะอย่ารออย่าเก็บไว้นะคะท่านจะกลายเป็นคนที่หงุดหงิดและซึมเศร้า วิตกกังวลไปเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอได้เจอลูกค้าหลายๆคนบางคนท่านไปหาหมอเกี่ยวกับโรคจิตเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรคุณหมอก็แนะนำเป็นฟาร์มาล่าเฮิร์บทูนะคะ คุณหมอนะคุณหมอเสียงนะคะท่านจัดโปรให้ด้วยนะคะถ้าซื้อสองขวดนะคะมีส่วนลดนะคะมีส่วนลดถึงสามร้อยบาท นะคะตัวนี้ คุณหมอทำโปรให้โดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าใครที่มีอาการดังกล่าวอย่างนี้นะคะ อย่ารอนะคะ อย่าเก็บไว้รีบมาดูแลตัวเองนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองมีอารมณ์ที่ดีขึ้น สุนทรีขึ้น นอนหลับได้ลึกขึ้นนะคะ และก็ทำให้มดลูกชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ แล้วเรื่องฝ้ากระรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าก็จางลงนะคะ แล้วก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้คุณหม่อมก็อยากจะมาแบ่งปันตรงนี้ให้กับท่านผู้หญิงนะคะ ที่ก้าวเข้าสู่วัยทอง ตัวนี้จะเหมาะกับคนวัยทองมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดมีใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักและสอบถามคุณหม่อมได้นะคะ ขวดหนึ่งนี้ปริมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ วิธีการทานตื่นเช้าท้องว่างนะคะ สามสิบ มิลลิลิตร จะมีแก้วตวงอยู่ข้างในนะคะ และก่อนนอนอีก สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ เปิดฝาแล้วเข้าตู้เย็นนะคะ ทานต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ต่อเนื่องนะคะ เพื่อทำให้เราอาการดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเกิดมีใครสนใจก็สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อคุณหมอมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก แปด นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หก นะคะ หรือที่ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท หมอเส็งเฮิร์บไทย ดอท คอม นะคะ หรือที่ช่อง YouTube นะคะ หรือช่องเพจนะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามและก็สั่งซื้อหรือว่าพูดคุยกับคุณหม่อมได้นะคะ วันนี้คุณหม่อมขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้ากลับมาใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ